ต่อไปข้อ 16 นะคะ เรามาดูเนาะจากเฉลยเขาให้เนี่ยเขาเฉลย 134 แต่ข้อนี้เฉลยเขาเฉลยผิดให้มานะคะคำตอบไม่ได้ตอบ 134 คำตอบจะตอบที่ 128 เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตยังไง 4 บวก 11 นะคะ ก็คือการบวกเพิ่มทีละ 7 เนาะ 11 ไป 30 บวก 19 แล้วก็ 30 ไป 67 เนี่ยเป็น 37 ซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยตัวเลขมันห่างกันมาก เพราะฉะนั้นถ้ามันมีระยะห่างกันมากแค่นี้แล้วเขากำหนดตัวเลขให้มาแค่นี้ค่ะ ให้เราทำเป็นหลาย ๆ ชั้นนะคะ ก็ 17 บวกกับ 19 เอ้ยบวก 12 เนี่ยได้ 19 แล้ว 19 บวกอะไรได้ 37 ก็บวกทีละ 18 ทีนี้มันยังไม่พอ พอไม่พอเสร็จแล้วปุ๊บ สิ่งที่เราต้องหาก็คือแล้ว 12 บวก 18 แสดงว่ามันบวกเพิ่มทีละ 6 เพราะฉะนั้นตัวเลขถัดไปก็ต้องบวกเพิ่มทีละ 6 กลายเป็นว่า 18 บวก 6 เนี่ยได้ 24 แล้วเราจึงเอา 24 เนี่ยค่ะที่เราหาได้เนี่ยไปบวกเพิ่มกับ 37 พอบวกกันแล้วนะคะ ก็จะได้ตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่ ได้ตัวเลขเท่ากับ 61 นั่นเอง พอได้ 61 เสร็จปุ๊บก็นำ 61 นะคะไปบวกกับ 67 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 128 นั่นเองค่ะ
ข้อ 17 นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่ในรูปของทศนิยม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูให้ดีก็คือ ดูทั้งตัวเต็มแล้วก็ตัวที่มันเป็นจุดนิยมนะ เพราะฉะนั้นเอาตัวหลังมาลบตัวหน้าได้เลย ก็ปรากฏว่ามันบวกเพิ่มทีละ 2.2 เนาะ จาก 7.5 ก็บวกเพิ่มทีละ 2.2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้ามัน 2 ตัวแรกอะค่ะมันบวกเพิ่มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวที่ 3 ก็ต้องบวกเพิ่มเหมือนกันเช่นกันเนาะ ก็เป็นบวก 2.2 7.5 บวกกับ 2.2 ก็จะได้เท่าไหร่ 9.7 นะคะ ซึ่งข้อนี้ในเฉลยเขาเฉลยให้ผิดเนาะเขาเฉลยให้เป็น 7.7 เพราะฉะนั้นผิดนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ 9.5 นั่นเองค่ะ ไปข้อ 18 นะคะ ข้อนี้เนาะก็จากดูๆแล้วเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวเลขที่ข้ามกันแน่นอนนะคะ ก็เป็น 2 3 4 เพราะฉะนั้นตัวเลขถัดไปคือเลขอะไร ทีนี้มันมองยังไม่ชัดเนาะเพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องไม่ใช่ตัวเลข 4 เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นตัวเลขถัดมานะคะ ก็จะเป็น 4 เป็น 9 เพราะฉะนั้นตัวเลขถัดไปก็คือ 16 นั่นเอง ก็คือข้อนี้เป็นอยู่ในรูปของเลขยกกำลังเนาะ ต่อไปข้อ 19 ค่ะ ข้อ 19 ก็ง่ายเลยนะคะ ดูสังเกตดูเนาะ ให้มา 3 ตัวนะคะ แต่ว่าเราก็สังเกตเอาอ่ะ100 บวก 203 นะคะ ได้ 303 เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่ามันจะบวก 203 เท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายนะคะคำตอบก็คือเท่าไหร่เนี่ย 709 นั่นเองนะคะ